การตรวจสอบประจำวันสำหรับรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า เพื่อความปลอดภัยในการบำรุงรักษารถเกี่ยวนวดข้าว ต้องดับเครื่องยนต์และล็อกเบรกทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆที่จะเกิดกับรถเกี่ยวนวดข้าว ให้ผู้ใช้ทำการตรวจสอบก่อนเริ่มใช้งานเป็นประจำ ก่อนตรวจเช็คให้ผู้ใช้ดับเครื่องยนต์ และล็อกเบรกให้เรียบร้อย และตรวจเช็คดังนี้ เช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจเช็คว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่มากพอหรือไม่ โดยตรวจเช็คจากเกจวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิง หากมีไม่เพียงพอให้เติมเพิ่ม เช็คระดับน้ำมันเครื่องว่าอยู่ในระดับปกติหรือไม่ หากต่ำกว่าระดับให้เติมเพิ่มให้ได้ระดับ เช็คระดับน้ำมันเกียร์ว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่ เช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันจะไหลออกมาปริมาณเล็กน้อย หากได้ระดับแล้ว ถ้าน้ำมันไม่ไหลออกมา ควรเติมเพิ่มให้ได้ระดับ ตรวจเช็คและทำความสะอาดกรองอากาศ ตรวจเช็คกรองอากาศว่ามีฝุ่นติดอยู่หรือไม่ หรือในกรณีมีสัญญาณเตือน ต้องทำความสะอาดกรองอากาศ โดยทำความสะอาดเฉพาะตัวนอก ตรวจเช็คและทำความสะอาดตะแกรงดักฝุ่น ทำความสะอาดตะแกรงดักฝุ่นละอองบริเวณแผงหม้อน้ำเครื่องยนต์ เช็คความตึงหย่อนตีนตะขาบ สายพานและโซ่ต่างๆ หากตีนตะขาบ สายพาน โซ่ มีการหย่อนหรือเสียหาย ให้ปรับตั้งหรือเปลี่ยนใหม่ หยอดน้ำมันจุดหมุนใบมีด โซ่ และอัดจระบี สำหรับลูกกลิ้งตีนตะขาบต้องอัดทุกวันก่อนใช้งาน การตรวจเช็คท่อและสายอ่อน ตรวจเช็คการรั่วไหลของน้ำมันหรือน้ำ หากพบสิ่งผิดปกติให้ขันข้อต่อท่อให้แน่นหรือเปลี่ยนใหม่ สวิตช์ไฟต่างๆ แตร และสัญญาณเตือนด้านหลัง ตรวจเช็คไฟส่องสว่างทุกดวง เมื่อเปิดสวิตช์แต่ละตัว กดสวิตช์เพื่อเช็คว่าแตรดังหรือไม่ และตรวจเช็คเสียงสัญญาณเตือนที่ด้านหลัง ขณะที่โยกคันเกียร์หลักไว้ที่ตำแหน่ง อาร์ หรือถอยหลัง หากมีสิ่งผิดปกติให้ตรวจหาสาเหตุ และเปลี่ยนใหม่ตามที่จำเป็น และตรวจเช็คสายไฟว่าหลุดออกมาหรือไม่ หากหลุดออกให้ต่อกลับเข้าที่เดิม ตรวจเช็คแบตเตอรี่ ตรวจเช็คว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดหรือไม่ หากมีสิ่งผิดปกติให้ชาร์จแบตเตอรี่หรือเปลี่ยนใหม่ ตรวจเช็คคันบังคับต่างๆ ทดสอบเคลื่อนไหวคันบังคับต่างๆ หากผิดปกติหลังจากหล่อลื่นให้ปรับตั้งใหม่ หากยังมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น หลังตรวจสอบประจำวัน ให้ติดต่อตัวแทนจำหน่ายเพื่อซ่อมแซม ผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัย สามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายคูโบต้า หรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร ศูนย์สอง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งสองสามสี่